ทิ้งมันบ่ได้ยาก
สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยายติ๋วมารีวิวจ้า อืม ร้านขุดนักร้องใต้ดินมาให้จ้า ร้อยเจ็ดโตเด้อค่ะเด้อ ตัวละสามบาทจ้า อืมหากินยากหลายจ้ายัวยัวอยู่จ้าเอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆค่ะ เออมีแต่อีเอี้ยงค่ะ บักตาบ่มีมีแต่อีเอี้ยงไข่เต็มท้องเลยค่ะมุลุมิลีอยู่เอ้ย มาเด้อค่ะเด้อเออยายติ๋วมารีวิวให้เมืองจ้า อืมในรอบปีเด้อค่ะเด้อได้กินแล้วจ้ะในรอบปีจ้า นี่ละอืมขุดสดๆร้อนๆมาเลยเด้อค่ะเด้อไปขุดตอนกลางเว้นจ้าร้านน่ะมาให้ยามมื้อแลงนี่ล่ะยายก็จะใส่ขี้ไว้เลยจ้า นี่ล่ะเด้อค่ะเด้อได้เมืองละวิแวบวิแวบให้เมืองจ้า นักร้องใต้ดินนะคะ เออถ้าหนีมาโดดหนีมานี่เห็นบ่นี่ ยายคุบบ่ทันเด้อ <laughs> จ้าเห็นบ่คะ จ้ายัวยัวเลย <laughs> นี่ร้านเอาน้ำสามร้อยบาทจ้ายายสั่งมาอีกอยู่จ้า กะว่าจะกินจักห้าร้อยโตปีนี้อันนี้นี่ร้อยที่สองนี่จ้า ได้กินอันนึงให้มันลูกซื้ออันที่เขาเจ้าคั่วแล้วมาให้ร้อยนึงบ่แซ่บจ้ะ มีแต่โตอ่อนนี่มีแต่โตอ้วนๆใหญ่ๆค่ะนี่เห็นบ่นี่ค่ะยายนอกน้ำเด้อค่ะเด้อมันค่อยบ่หนีจ้ะนี่เมืองนักร้องใต้ดินจ้า เออ มาเด้อมาเด้อไปสิกินน้ำยายจ้า นักร้องใต้ดินจ้า มาแม่หวาน นี่ละตัวละสามบาทนะคะที่เขาโฆษณากันจ้า อันนี้ของธรรมชาติเด้อจ้ะขุดอยู่สวนอ้อยจ้ะ ขุดอยู่ไอ้ไร่อ้อย อยู่แถวบ้านหาดค่ำเด้อจ้ะ บ้านพี่น้องของน้องผ้าเนาะนี่ล่ะเออหลานอยู่หาดค่ำเอามาขายให้ยายสั่งจ้ะเพิ่นอยากกัน ให้ยายกินเออ ยายเลยสั่งเอายายกลับมาวีแวไปเมืองสองสามนาทีเด้อค่ะเด้อพอได้เมืองนั่นนับกันนี่แหละนักร้องใต้ดินจ้า อันยายนอกน้ำเย็นแน่บ่ให้มันติ่งเด้อค่ะเด้อสดๆเลยจ้ะ หลานขุดมาให้สดๆเลย ออกจากหลุมก็ส่งเลยฮอดบ้านยายติ๋วเลยจ้ะอืม มาพี่น้องมายายติ๋วสิเฮ็ดหยังกินได้ยายติ๋วก็จะคั่วไว้จ้ะจะละใส่ถุงถุงละยี่สิบตัวไว้หนึ่งเอาไว้เฮ็ดแจ่วแน่สองสิแกงใส่หน่อไม้แน่จ้ะ สามก็สิทอดยำกินเลนแน่จ้ะตามภาษายายติ๋วนี่ล่ะอืม นี่ ลูกแข่งห้าอยู่เงินบ่มีเพิ่นก็สั่งเอาสั่งเอาเนาะว่าซั่น <laughs> ก็มีแอดมินส่งมาให้จ้าเออให้ยายอันอันให้นั่นแม่กินว่าซะได้เพิ่นว่าแม่แม่ขอแด่ซั่นดอก แม่อยากกินแมงอันนี้แม่สั่งเขามาอีกแล้วว่าซั่นเออ กระเทิงเฮ็ดบุญนำมื้ออื่นเออ จ้าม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 าค่ะมามาบัดนี้ยายสิขอ อันนั้นนั่นเด้อบัดนี้เด้อยายสิอัน จัดการจ้าอันนั่นค่ะทำความสะอาดเราเอาอาบน้ำให้เราจ้า ให้เราสะอาดสลวยมันค่อยเป็นตะกินเนาะค่ะเนาะจ้าแม่ติ๋วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อที่เขามารับชมนักร้องใต้ดินกับยายนะคะจ้าขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะนักร้องใต้ดินกับยายจ้าปีนี้ได้กินโตโซดนี่ครั้งแรกจ้าแต่ว่าเป็นกินครั้งที่สองตอนนั้นลูกซื้อแซ่น้ำแข็งมาให้จ้าโตละสามบาทคือกันจ้า ถุงละห้าสิบโตถุงร้อยห้าสิบอืม จ้ายายก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ love love ทุกคนนะคะบ๊ายบาย มาเด้อมาเด้อไผสิมากินนักร้องใต้ดินนำยายติ๋วจ้า